แบบนี้ที่อู่ชอบนะ มามั่งมามั่งงานซ่อมบำรุงเนี่ยนี่ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์กรองเกียร์น้ำมันเครื่องเนี่ยแบบนี้ชอบเอาอย่ารอให้รถมันเกิดปัญหานะครับ นำมาซ่อมบำรุงเช็คระยะแก้ไขก่อนที่มันจะเกิดปัญหานะคันนี้เดี๋ยวจะมี แก้ part ข้างบนให้อีกหนึ่งจุดนะใน สองจุดศูนย์ ที่ชอบเป็นปัญหานะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ทีมงานเรา เปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เครื่องท้ายให้เรียบร้อยก่อนนะคันนี้หล่อเย็นด้วยนะครับน้ำมันเบรกด้วยนะฮะ
แล้วแต่มันหันไปแค่หันไปทางปากเทอร์โบเฉย แต่ว่ามันไม่ได้ยาว
อ่ะ แก้ part ไอระบาย ดีๆ ไปหามา นี่ปัญหา ถ้า เขาเรียกอะไรกรอง หรือว่า เอฟ โฟร์ นะครับ สกปรก อาจทำให้หัวฉีดเคกควันขาว ควันไหลหรือควันดำได้ครับ แก้ตัวนี้จบแน่นอน ตัวเดิมเขามันจะสั้นจุด ตัวตัวตัวนู้นตัวนู้นเห็นไหมมันจะงอเข้าไปเห็นไหมครับความต่างอ่าชัดเจน